วันนี้วันหยุดหลายคนเขาก็ไปเที่ยวกัน แต่บางคนไม่ได้ไปเที่ยวไหน แต่ไปเที่ยวยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขา เห็นได้หลอดที่อยู่ในหลอดแบบนี้เรียบร้อยดีไม่ยุ่งเลย บางคนเนี่ยไปเที่ยวยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขาจริงๆนะโยม ชาวบ้านบางคนเขาก็อยู่ของเขาดีๆไม่ยุ่งเลยชีวิตเขา แต่บางคนก็ลงไปยุ่งซะจนชีวิตของเขาเนี่ยยุ่งมากกว่าเดิม ชีวิตไอ้คนลงไปยุ่งเนี่ยก็ยุ่ง แล้วก็ไปทำให้ชีวิตของเขาที่ไม่ยุ่งเนี่ยยุ่งไปมากกว่าเดิม อันนี้ไม่ดี แต่บางคน ชีวิตบางคนของชาวบ้านเขายุ่ง และบางคนก็ยอมที่จะเอาชีวิตตัวเองเนี่ยลงไปยุ่งกับเรื่องของเขาเพื่อแก้ปัญหาความยุ่งทำให้ความยุ่งของชาวบ้านเนี่ยลดลง อย่างนี้ก็น่าสรรเสริญ เพราะว่าเขายอมที่จะยุ่งทั้งๆที่เขาไม่ยุ่ง แต่บางคนชีวิตไม่ยุ่ง แต่ยอมลงไปยุ่งเพื่อให้ชาวบ้านเขายุ่ง กับการที่ลงไปยุ่งให้ชาวบ้านลดความยุ่ง อันนี้ก็ต่างกัน ถอยออกมาเถอะสำหรับคนที่ลงไปยุ่งให้ชาวบ้านเขายุ่งมากกว่าเดิม อันนี้ไม่ดี แต่คนที่ลงไปยุ่งให้ชีวิตชาวบ้านเขาลดความยุ่ง อย่างนี้ก็น่าสรรเสริญ เห็นได้หลอดที่เรียบร้อยแบบนี้ก็เป็นข้อคิดว่าดีนะ ไม่ยุ่ง งั้นอย่าไปยุ่งเรื่องของใครมากเกินไป จนชีวิตตัวเองและชีวิตคนอื่น ไม่น่าจะยุ่งเท่านั้น แต่ก็กลายเป็นยุ่งมากกว่าเดิม ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ